บุญทั้งหมดจงรวมตัวกันให้ลูกๆทุกคนจงได้รับพรอันเป็นของประเสริฐกายสิทธิ์ที่สุดคือมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง มีพ่อแก้วแม่แก้วเป็นที่เคารพกตัญญูมีพระคุณครูบาอาจารย์เป็นที่เคารพรักเกรงกลัวเราจะไม่ทำความผิดต่อหน้าใจท่านเป็นอันขาดแล้วเรามีนิพพานเป็นที่ไปศีลห้าเราก็บริสุทธิ์แล้วด้วยขอให้กำลังทั้งหมดนี้อยู่กับลูกตลอดเวลานึกเมื่อไรให้มันเต็มขึ้นมาทันทีนะลูกนะแล้วก็หากจิตใจนี่ยังบริหารร่างกายอยู่อีกกี่วันกี่ชาติกี่ร่างก็ตาม ขึ้นชื่อว่าความขัดข้องความไม่มีความไม่ได้ความยากจน จงอย่าเกิดแก่ดวงจิตกับกายของเรานะลูกนะจะทำอะไรที่เป็นความดีในการบริหารตัวเองบริหารครอบครัวบริหารผู้มีคุณบริหารประเทศชาติของเราขอให้เราทำได้โดยไม่ขัดข้องแม้แต่น้อยสมปรารถนาทุกอย่างในการทำความดีนะลูกนะ ขึ้นชื่อความยากจนจะไม่มีกับเรานะลูกนะ รับพรลูกนะยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัพพธัมมาสัพพสังฆานุภาเวนัสถาโสติภวันตุเต รวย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 มีความสุขนะลูกนะเจอแต่คนดีเจอแต่สิ่งที่ดีนะคนไม่ดีสิ่งไม่ดีทั้งหลายจงหลีกไปจากทางเดินชีวิตของเรานะเพราะเราจะไปนิพพานกันลูกนะ